ลิสาแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ต้องดูแลนิดลูกสาวคนเดียวของเขามาตั้งแต่นิดอายุได้เพียงแค่ขวบเศษๆซึ่งตอนนี้นิดก็มีอายุได้เพียงแค่สองขวบเนื่องจากสามีของเธอนั้นประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตระหว่างที่กำลังกลับจากทำงานในตอนแรกๆที่เธอต้องเลี้ยงนิดเพียงลำพังก็รู้สึกเหนื่อยและท้อบ้างและก็ยังมีพ่อและแม่ของเธอมาคอยช่วยเลี้ยงนิดอยู่เสมอในตอนนั้นเธอจึงไม่ต้องเลี้ยงลูกหนักมากแต่เธอก็ยังคงต้องทำงานเพื่อที่จะหาเงินมาซื้อของใช้และนมให้กับลูกของเธอเธอจึงเลือกที่จะกลับไปทำอาชีพเก่าของเธอนั่นก็คือเลขาซึ่งก่อนหน้านั้นเจ้านายเก่าของเธอก็ได้แวะเวียนมาชวนเธอไปทำงานอยู่บ่อยๆแต่เธอก็ไม่ทำเพราะว่าเธอมีลูกที่ต้องดูแล สองปีต่อมาแหม่มก็ได้ย้ายที่ทำงานไปทำอีกที่หนึ่งและนิดก็มีอายุครบสี่ขวบแล้ว เด็กที่มีอายุในช่วงวัยนี้ก็มักจะมีความซนมากเป็นพิเศษแต่ยังถือว่าโชคดีที่งานของเธอนั้นหยุดวันเสาร์และอาทิตย์เธอจึงมีเวลาว่างมาคอยดูแลลูกได้ในช่วงเสาร์อาทิตย์ส่วนวันจันทร์ถึงศุกร์ เธอก็จะจ้างแหม่มสาวข้างบ้านเพื่อมาคอยเป็นพี่เลี้ยงดูแล เวลาที่เธอนั้นออกไปทำงานก็จะมีแหม่มเลี้ยงดูนิดมาตั้งแต่นิดอายุเกือบสองขวบจนทำให้ลิสารู้สึกไว้วางใจเธอ ในช่วงเวลาที่แหม่มไปคอยดูแลนิด ก็ยังคงไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นจนมาถึงช่วงหลังๆตั้งแต่ลิสาย้ายที่ทำงานแหม่มก็เริ่มรับรู้และสัมผัสได้ถึงความแปลกประหลาดที่เกิดขึ้นกับตัวของนิดแต่แหม่มก็ไม่ได้คิดอะไรมากนัก นิดเป็นเด็กอายุห้าขวบที่มีพัฒนาการทางด้านต่างๆได้อย่างรวดเร็วนิดจะเป็นเด็กที่พูดจาได้ฉะฉานและคล่องแคล่วต่างจากเด็กทั่วไปและนิดมีความจำที่เป็นเลิศเมื่อใดที่แหม่มจะสอนนิดอ่านหนังสือหรืออ่านหนังสือให้ฟังนิดจะชอบเป็นอย่างมากแต่สิ่งที่แปลกไปกว่านั้นก็คือนิดจะชอบยิ้มและพูดคุยคนเดียว เย็นวันหนึ่งลิสาได้กลับจากทำงานเมื่อเธอมาถึงบ้านเธอก็ได้เห็นแหม่มและนิดนั่งเล่นกันอยู่ที่บริเวณโซฟาหน้าทีวีเธอจึงถามแหม่มว่านี่แหม่มวันนี้เป็นอย่างไรบ้างนิดดื้อหรือเปล่า วันนี้ก็เลี้ยงง่ายเหมือนทุกวันค่ะแถมวันนี้ดูร่าเริงด้วยนะคะยิ้มหัวเราะทั้งวันเลยแต่ว่าวันนี้ใครมาส่งพี่เหรอคะเห็นท่าทางกระหนุงกระหนิงกันเลยนะคะ แหม่มตอบกลับและถามลิสาด้วยความสงสัยเพราะเธอออกไปเปิดประตูให้ลิสาและเห็นว่ามีคนมาส่งเธอท่าทางดูสนิทสนม อ๋อเป็นหัวหน้านะจ๊ะพอดีรถพี่มันเก่าและช่วงนี้มันเสียบ่อยหัวหน้าก็เลยมาส่งจ้ะ หลังจากที่แหม่มกลับบ้านไปแล้วลิสาจึงต้องรับช่วงดูแลนิดด้วยตนเองเมื่อเธอเดินไปบริเวณที่นิดนั่งวาดรูปอยู่ ก็ต้องทำให้เธอรู้สึกประหลาดใจอย่างมากเพราะเธอเห็นนิดนั้นกำลังวาดรูปคนที่ไม่ค่อยจะเหมือนคนสักเท่าไหร่ซึ่งในรูปนั้นมีคนอยู่สามคนเมื่อลิสาได้เห็นเธอก็สามารถเข้าใจได้เลยว่านั่นคือรูปครอบครัวที่มีพ่อแม่และลูกซึ่งมันทำให้เธอสงสัยเป็นอย่างมากว่าทำไมนิดถึงวาดรูปแบบนั้นทั้งที่ตัวของนิดเองก็ไม่เคยเห็นพ่อ ตั้งแต่เขาเสียไปเธอจึงเก็บความสงสัยเอาไว้และรีบพาลูกไปกินข้าวอาบน้ำนอน เช้าวันต่อมาเธอก็ต้องไปทำงานและทิ้งลูกให้อยู่กับแหม่มเมื่อแหม่มมาถึงบ้านก็จัดการชงนมไว้ให้นิดซึ่งระหว่างที่เธอชงนมนั้นเธอก็ได้ยินเสียงของนิดพูดขึ้นมาว่าพ่อเธอคิดในใจทำไมนึกนิดถึงพูดคำว่าพ่อขึ้นมาได้ทั้งๆที่เธอหรือแม่ของนิดก็ไม่เคยสอนให้นิดพูดคำว่าพ่อเลยแต่ในระหว่างที่เธอกำลังคิดอยู่นั้นเธอก็รู้สึกเหมือนมีคนแอบมองเธอจากหน้าต่างเมื่อเธอหันไปก็ไม่พบ เธอจึงหันกลับมาและทำสิ่งที่ทำเธอของเธอต่อ และเธอก็ต้องตกใจ เพราะว่าเธอ เห็นศีรษะของผู้ชายคนหนึ่งโผล่ออกมาจากผนัง เธอจึงตกใจและได้ทำขวดนมตก เมื่อเธอก้มลงหยิบขวดนม ก็ไม่พบกับใบหน้าของชายคนนั้นแล้ว ซึ่งเธอจำได้ว่าใบหน้าของชายคนนั้นก็คือพ่อของนิดที่เสียชีวิตไปเมื่อสามปีที่แล้วนั่นเอง ในระหว่างวันที่แหม่มนั้นอยู่บ้านกับนิดเพียงลำพังเธอเริ่มรู้สึกว่าบรรยากาศมันเริ่มเปลี่ยนไปไม่เหมือนกับทุกวันที่ผ่านมาบางทีเธอก็จะรู้สึกเหมือนมีไอเย็นวูบผ่านเข้ามาและยิ่งช่วงนี้นิดพอยิ่งโตก็ยิ่งแปลกๆบางทีก็พูดคนเดียวหัวเราะคนเดียวจึงทำให้เธอคิดว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันชักจะไม่ค่อยดีแล้ว เมื่อลิสากลับมาถึงบ้านก็ทำกิจวัตรเช่นเดิมแบบที่เคยทำทุกวันเมื่อถึงเวลาเข้านอนเธอและลูก ก็จะขึ้นไปห้องข้างบนและปิดไฟนอน ยังไม่ทันที่ลิสาจะหลับดีเธอก็ได้ยินเสียงกระซิบที่ข้างๆหูว่าทำไมนอนไวจังล่ะฮ่าฮ่าฮ่า เมื่อเธอได้ยินเสียงนั้นเธอก็รู้อยู่แก่ใจว่าเสียงนั้นคือเสียงของสามีเธอดังนั้นเธอจึงลืมตาขึ้นและเธอก็ต้องตกใจสุดขีดเมื่อภาพที่เธอเห็นคือสามีของเธอซึ่งเขาคนนั้นมาในสภาพที่น่ากลัวและสยดสยองเบ้าตาข้างหนึ่งทะลักออกมาส่วนหัวกะโหลกอีกข้างหนึ่งก็ยุบไปลำตัวอาบไปด้วยเลือดเธอพยายามที่จะดิ้นเพื่อหนีแต่เธอก็ขยับตัวไม่ได้แม้เธอจะพยายามร้องสุดเสียงเพียงใดเธอก็ไม่สามารถทำได้เพราะเสียงที่เธอพยายามเปล่งออกมานั้นมันอยู่แค่เพียงลำคอจากนั้นเธอจึงพยายามท่องบทสวดต่างๆในใจและนึกถึงหน้าพ่อแม่แต่วิญญาณของสามีกลับหัวเราะออกมาอย่างสะใจแล้วค่อยๆจางหายไป เมื่อเธอหลุดมาได้เธอก็ไม่กล้าที่จะนอนหลับจึงได้โทรไปเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เจอให้แม่ของเธอฟังแม่เธอจึงแนะนำให้นำพระที่แม่เคยให้ไว้มาคล้องคอจากนั้นเธอจึงทำตามและด้วยความเหนื่อยเพลียเธอก็จึงหลับไปอย่างไม่รู้ตัว เมื่อตื่นเช้ามาเธอก็ไม่ได้นึกถึงเรื่องเมื่อคืนเพราะเช้านี้เธอมีประชุมแต่เช้าเธอจึงรีบออกไปทำงานเมื่อแหม่มมาถึงเธอก็รีบไปจัดการทำกิจวัตรแบบที่เธอเคยทำในทุกวันแต่เธอก็ยังสงสัยว่าทำไมวันนี้นิดถึงยังไม่ลงมาอีกสักทีด้วยความสงสัยนี้เธอรีบขึ้นไปดูนิดบนห้องแต่ยังไม่ทันจะเปิดประตู เธอก็ได้ยินเสียงเหมือนกับว่ามีผู้ชายคนหนึ่งกำลังคุยกับนิด แต่สิ่งที่เธอเห็นนั้นมันทำให้เธอรู้สึกกลัวขึ้นมาในทันที เพราะภาพที่เธอเห็นนั่นคือวิญญาณของพ่อนิดที่มีสภาพน่ากลัว มีลูกตาทะลักออกมาจากเป้าข้างหนึ่ง และหัวกะโหลกยุบไปข้างหนึ่ง ตามตัวมีแต่เลือดอาบ กำลังห้อยหัวลงมาจากเพดาน และคุยกับนิด ซึ่งนิดนั้นไม่ได้มีท่าทีที่จะกลัววิญญาณของพ่อเลย เมื่อเธอเห็นดังนั้นจึงกรี๊ดลั่น ทำให้นิดตกใจและร้องไห้วิ่งออกมาหาเธอ เมื่อเธอตั้งสติได้เลยรีบอุ้มนิดและลงมาข้างล่าง ก่อนที่จะลงมาข้างล่างนั้น เธอได้ชะโงกหน้าเข้าไปมองในห้องว่าร่างนั้นยังอยู่หรือไม่ สิ่งที่เธอเห็นก็คือร่างนั้นกำลังหมุนหัวไปรอบๆตัว แล้วหัวเราะด้วยความสะใจ จากนั้นเธอจึงรีบวิ่งลงมาอย่างไม่คิดชีวิต เมื่อเธอลงมาข้างล่าง จึงตั้งสติว่านี่มันอะไรขึ้น มันเกิดอะไรกันขึ้น ส่วนนิดนั้นก็นั่งเล่นตามปกติ สักพักก็มีเสียงโทรศัพท์ของแหม่มดังขึ้น เธอจึงรีบลุกไปรับมือถือที่วางอยู่บนโต๊ะ ฮัลโหล พี่ลิสา มีอะไรล่ะคะ ลิสาตอบมา นี่แหม่ม วันนี้พี่ต้องทำงานดึกน่ะ พอดีเจ้านายพี่เขาให้ไปทำธุระ ยังไงวันแหม่มช่วยดูนิดให้ก่อนนะจ๊ะ ถ้าพี่เสร็จแล้วจะรีบกลับไป เออได้ค่ะพี่ แต่หนูมีอะไรจะบอกค่ะพี่ ยังไม่ทันที่แหม่มจะเล่าเหตุการณ์เมื่อครู่ ที่ตนได้พบ สายโทรศัพท์ก็ถูกตัดลงไปแล้ว เธอจึงต้องจำใจอยู่เฝ้านิด แต่เมื่อให้ไม่คิดมาก แหม่มจึงพยายามไม่คิดอะไรและเปิดทีวีหาอะไรดู เพื่อกลบเกลื่อนความกลัว สักพักนิดก็ร้องไห้ แหม่มคิดว่าหนูนิดคงจะหิวนม เธอจึงเดินไปหยิบนมที่ชงเอาไว้ เมื่อนิดได้กินนมก็เงียบไปและหลับไปในที่สุด เย็นของวันนั้น ในใจแหม่มรู้สึกดีว่าบ้านหลังนี้มันต้องมีสิ่งที่มองไม่เห็นแน่ แต่เธอต้องกล้ำกลืนอยู่เฝ้านิด จนกว่าลิสาจะกลับมาในระหว่างที่เธอได้ทำอาหารมาให้หนูนิดกินนั้น เธอได้ปล่อยให้นิดนั่งเล่นอยู่ที่โซฟาเพียงลำพัง เมื่อทำอาหารเสร็จจึงยกมาเพื่อที่จะป้อนนิด แต่จู่ๆนิดก็พูดขึ้นมาว่า แม่แม่ล้างล้าง เธอก็คิดว่ามันคงไม่มีอะไร เธอจึงไม่ได้สนใจ และรีบป้อนข้าวนิด สักพักหนึ่งเธอได้ยินเสียงรถยนต์แล่นเข้ามา เธอรู้ดีว่าคงจะกลับมาแล้ว เธอจะได้รีบไปเปิดประตูบ้าน เมื่อเปิดประตูบ้านออกไปก็พบกับลิสาอย่างที่คิดแต่เธอไม่ได้ขับรถตัวเองกลับมา แต่มีชายคนหนึ่ง ซึ่งแหม่มเธอคิดว่าน่าจะเป็นเจ้านายของลิสา มาถึงก็ทักทายแหม่มด้วยน้ำเสียงที่ดูเหนื่อยล้ามาก แหม่ม วันนี้เป็นยังไงบ้างจ๊ะ ขอบคุณนะ ที่ช่วยดูแลหนูนิด วันนี้พี่จะเพิ่มค่าแรงให้แล้วกันนะ พี่คะ หนูขอลาออกนะคะคือว่าหนูอยู่กับพี่มาหลายปีแล้วก็จริง แต่ช่วงนี้หนูรู้สึกว่าวิญญาณของสามีพี่อยู่ที่นี่ค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้หนูก็ไม่เคยเจอหรอกนะคะ แต่ช่วงนี้หนูเจอจนทนไม่ไหวแล้วค่ะ หนูหลอนมาก หนูขอลาออกนะคะ ลิสาเธอได้ยินดังนั้นจึงคิดในใจว่าไม่เป็นไรแต่ก็ยังสงสัยในใจว่าเหตุใดวิญญาณสามีของเธอจึงยังไม่ไปไหนและกลับมาหลอกหลอนคนอื่นทั้งที่ก่อนหน้านี้ตนเองและคนอื่นก็ไม่ได้มีใครพบเห็นแล้วลิสาก็ควักเงินจำนวนหนึ่งให้ แหม่มจึงรับไปแล้วขอตัวกลับบ้านในทันทีเพื่อที่จะได้หนีจากความกลัวของบ้านหลังนี้ลิสาเมื่ออาบน้ำเสร็จเรียบร้อยก็จึงพาลูกเข้านอนแต่ทว่าลูกของเธอนั้นไม่ยอมนอนแล้วพูดขึ้นมาว่าแม่แม่หนูจะเล่นกับพ่อเมื่อลิสาเธอได้ยินดังนั้นก็ถามว่า เล่นกับใคร แม่ว่านี่มันดึกแล้วนะนอนกันเถอะ นิดจึงทำท่าทีชี้ไปที่บนหลังตู้เสื้อผ้า เมื่อเห็นดังนั้นจึงมองตามไปที่นิดชี้และเธอก็ได้เห็นกับวิญญาณของสามีที่กำลังนั่งห้อยขาอยู่บนตู้เสื้อผ้าและวิญญาณสามีเธอก็พูดขึ้นมาว่าแกต้องตายไปอยู่ด้วยกันเถอะ ฮ่าฮ่า จากนั้นวิญญาณนั้นก็ค่อยๆจางหายไปแต่ก็ยังมีเสียงหัวเราะอย่างน่าสยดสยองอยู่ในห้องจึงทำให้ลิสาตกใจกลัวรีบพาลูกเข้านอน รุ่งอรุณวันใหม่เป็นวันเสาร์ที่เธอรอคอยหลังจากทำงานมาทั้งอาทิตย์เธอตื่นมาด้วยความสดชื่นพร้อมหันไปมองลูกสาวที่กำลังนอนหลับอย่างสบายใจเธอจึงหอมลงที่แก้มของสาวน้อยเบาๆด้วยความรัก และรีบลุกไปอาบน้ำเพื่อที่จะได้ทำอาหารแสนอร่อยให้ลูกสาวของเธอกินแต่ทว่าเธอก็ต้องตกใจเพราะเธอได้ยินเสียงเหมือนมีคนกำลังอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำเธอจึงมุ่งหน้าเดินเข้าไปที่ห้องน้ำแต่เมื่อเธอเดินเข้าไปดูก็ไม่พบกับอะไร เธอจึงไม่ได้คิดอะไรแล้วรีบเข้าไปอาบน้ำทันทีในระหว่างที่เธอกำลังอาบน้ำเธอก็รู้สึกเหมือนมีคนกำลังจ้องมองเธอเธอรีบอาบน้ำแล้วไปแต่งตัวเมื่อนิดตื่นขึ้นมาก็ร้องเรียกหาแม่ลิสาจึงรีบเดินไปดูนิด เมื่อนิดเห็นแม่ของเธอ เดินมาก็รีบวิ่งเข้าไปกอดดังนั้นทั้งสองก็ลงไปรับประทานอาหารเช้ากันข้างล่างยังไม่ทันที่เธอจะกินเสร็จเธอก็ได้ยินเสียงแตรรถบีบที่รั้วหน้าบ้านเธอจึงรีบวิ่งไปดูว่าใครมาหาแต่เช้า เมื่อเธอไปถึงหน้าบ้านก็พบพ่อและแม่ของเธอมาหาเธอจึงรีบเปิดประตูรั้วทันทีและแม่ของเธอลงจากรถได้ก็เอ่ยถามขึ้นด้วยความสงสัยว่า นี่สาใครอยู่ในบ้านกับยายนิดน่ะ ลิสาเธอทำสีหน้าแบบงงงวยก็ไม่มีนี่ค่ะแม่ไปเข้าบ้านกันเถอะค่ะ เมื่อเข้ามาถึงในบ้านแล้วลิสาจึงได้ถามพ่อและแม่ว่าคุณพ่อคุณแม่ทานข้าวมาหรือยังคะมาทานด้วยกันไหมคะ โอ้ยไม่ต้องห่วงพ่อกับแม่นะกินกันมาแล้วแต่เช้านี่ก็กะว่าจะมาเที่ยวหาหลานมันเฉยๆน่ะ นิดที่ยังกินข้าวไม่หมดแต่ก็ลุกไปวิ่งเล่นกับตายายด้วยความสนุกสนานส่วนลิสาเธอก็ล้างจานอยู่ในครัวจู่ๆเธอก็ได้ยินเสียงที่ลอยตามลมมาจากข้างหลัง <laughs> ทำอะไรอยู่หรอไปอยู่ด้วยกันไหมไปอยู่ด้วยกันเถอะ ซึ่งเธอก็จำได้ว่านั่นคือเสียงของสามี เสียงนั้นมันเริ่มทำให้เธอรู้สึกกลัวมาก เพราะวิญญาณของสามีเธอเริ่มมาในสภาพที่น่ากลัวมากกว่าทุกครั้ง เมื่อล้างจานเสร็จ เธอจึงรีบไปนั่งคุยกับพ่อแม่ที่กำลังสนุกสนานอยู่กับหลาน ทันใดนั้นแม่ของเธอก็ได้ขอตัวไปเข้าห้องน้ำ ยังไม่ทันที่แม่ของเธอจะได้ปิดประตูดี ก็กรีดร้องลั่นบ้าน ด้วยความตกใจและลื่นล้มหมดสติอยู่ภายในห้องน้ำ ทั้งหมดจึงรีบพากันไปโรงพยาบาล เมื่อเธอถึงโรงพยาบาล คุณหมอก็ได้ตรวจเช็ค และให้นอนพักที่โรงพยาบาลก่อน ต่อมาเมื่อแม่ของเธอฟื้น เธอจึงเอ่ยถามว่า คุณแม่เป็นอะไรเหรอคะ ทำไมถึงกรีดร้องออกมาแบบนั้น แม่เธอตอบด้วยอาการสั่นเพราะความกลัวเล็กน้อยว่า แม่เห็นวิญญาณของสามีแก ยืนหันหลังให้แม่อยู่ในห้องน้ำ สภาพเนื้อตัวเต็มไปด้วยเลือด และบริเวณกะโหลกก็มีสมองไหลออกมา แม่ตกใจเลยกรีด แล้วก็เป็นลมล้มไปเลยน่ะ นี่ใช่ไหมที่ลูกโทรไปปรึกษาพ่อกับแม่เรื่องวิญญาณสามีของลูกน่ะ เธอพยักหน้ารับพร้อมกับสีหน้าที่ไม่สู้ดีนัก เธอพูดกับพ่อแม่ ด้วยความสงสัยว่าเหตุใดวิญญาณของสามีเธอ จึงกลับมาหลอกหลอนเธอและทุกคน หนูสงสัยมากเลยค่ะพ่อแม่ ทำไมวิญญาณของเขาถึงได้ตามมาหลอกหลอนหนูทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรเลย ทั้งสองทำสีหน้างงงวยเช่นกันกับลิสา และช่วยกันคิดว่าเหตุใดจึงเป็นเช่นนี้ เมื่อแม่ของลิสาออกจากโรงพยาบาล ทั้งสองคนมีความคิดเห็นว่าจะมาอยู่เป็นเพื่อนลิสาและนิด เมื่อมาถึงบ้านของลิสา เธอก็ได้จัดเตรียมห้องนอนเอาไว้พ่อกับแม่ ทั้งหมดก็แยกย้ายกันไปพักผ่อนจากความเหนื่อยล้า เมื่อลิสาและลูกเข้านอน จู่ๆลิสาก็ได้ฝันว่าสามีของเธอมานั่งอยู่ที่บริเวณปลายเตียงและร้องไห้ เธอจึงได้ถามสามีของเธอไปว่า นี่คุณทำไมถึงมานั่งร้องไห้อยู่ตรงนี้ล่ะคะ ทำไมคุณยังไม่ไปไหนสักที ทั้งที่ก่อนหน้านี้คุณก็ไม่ได้มาให้ฉันเห็นเลย สามีของเธอก็ตอบกลับไปว่า คุณจำสัญญาที่คุณเคยให้กับผมไว้ได้ไหม ว่าคุณจะไม่มีใครจะรักผมไปจนวันตาย จำได้สิคะ แต่ตอนนี้คุณกำลังจะมีคนใหม่ คุณกับเจ้านายใหม่ของคุณมีอะไรกันใช่ไหม มันไม่ใช่แบบที่คุณคิดเลย นั่นน่ะเป็นเพื่อนของฉันตั้งแต่สมัยเด็ก เราไม่ได้มีอะไรกันไปมากกว่าเพื่อน และความเป็นหัวหน้ากับลูกน้องเลย ฉันพูดจริงๆนะคะ จนตอนนี้ฉันก็ยังรักคุณอยู่เสมอ คุณเชื่อใจฉันแล้วก็ปล่อยวางไปสู่ภพภูมิที่ดีนะคะ ส่วนลูก ฉันจะรักและดูแลเขาให้ดีที่สุด เหมือนที่คุณรักและดูแลเขาเลยล่ะ เธอพูดไปพลางร้องไห้ออกมาด้วยความจริงจากใจ เมื่อสามีของเธอได้ยินดังนั้นจึงร้องไห้ออกมาเช่นกัน และสามีของลิสาไม่มีห่วงอยู่ในใจแล้ว เขาจึงไปสู่ภพภูมิที่ดี ลิสาจึงสะดุ้งตื่นขึ้นมาพร้อมกับร้องไห้และพูดว่า ฉันสัญญากับคุณแล้ว ฉันจำได้เสมอค่ะ ฉันรักคุณนะ ไปที่ดีๆนะคะคุณ